สวัสดีนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรา ได้รับนะครับนักศึกษารุ่นใหม่นะครับเป็น แคแสดช่อที่ 16 ในปีการศึกษา 2563 สำหรับการเข้ามาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานในขณะนี้เนี่ยอธิการบดีต้องขอขอบคุณที่ผู้ปกครอง และพวกเราเนี่ยที่เลือกใช้นะครับบริการของมหาวิทยาลัย ตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยก็เปรียบเสมือนกับเป็นสถานที่สุดท้ายนะครับเพื่อที่จะเอาพวกเราออกไปสู่สังคมในฐานะที่เป็นแรงงานของชาติ หรือเป็นผู้ปฏิบัติงาน แคแสดช่อที่ 16 ขณะนี้นะครับนับว่าเป็น อีกหนึ่งช่อนะครับที่เข้ามาในปีการศึกษานี้ และหวังว่าพวกเราเนี่ยคงจะเข้ามาใช้รั้วชีวิตของมหาลัยอย่างมีความสุขมทรอีสานเองนะครับเป็นมหาลัยทางเทคโนโลยี แล้วก็เป็นมหาลัยวิชาชีพนะที่มีความชัดเจนในการที่จะสร้างพวกเราให้เป็นคนที่สามารถทำงานได้ทำงานเป็น หรือที่เราว่าเป็นบัณฑิต hands on เพราะฉะนั้นในระยะเวลาอีก 2-3 ปีหรือ 4 ปีต่อไปนี้เนี่ยเราคงจะต้องเก็บเกี่ยวนะครับประสบการณ์ที่ได้จากรั้วมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างสังคม ที่เป็นสังคมวิชาการสังคมเพื่อนฝูงหรือสังคมความเป็นอยู่นะซึ่งอาจจะแตกต่างจาก โรงเรียนมัธยมที่เราจบมาหรือปวช ปวส ที่เราจบมาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยณขณะนี้เนี่ยเราก็ทำภารกิจของตัวเราเองนะครับให้ครบนะครับก็คือเรียนก็คือทำกิจกรรมนะครับแล้วก็ทำงานเพื่อสังคมในบางเรื่องนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นแคแสดช่อที่ 16เนี่ยจึงเป็นช่อที่มีความสำคัญอีกหนึ่งปีที่เรา อยากจะต้อนรับนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยอยากต้อนรับพวกเราอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องจากบ้านนะครับจากโรงเรียนจากสังคมแบบเดิมมาสู่สังคมแบบใหม่ เราก็พยายามจะสร้างสังคมนะครับซึ่งเป็นสังคมมหาวิทยาลัยให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นการเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้โดยเฉพาะมทรอีสานนั้นขอให้พวกเรามั่นใจว่าทางมหาวิทยาลัยนั้นมีบุคลากรนะที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ของพวกเรานะครับตอนนี้เนี่ยเรามีอาจารย์ซึ่งจบปริญญาเอกนะครับอย่างน้อยเนี่ยเกือบ 30% ในขณะเดียวกันเราก็จะมีอาจารย์ที่มีความรู้ทางช่างฝีมือทางวิชาชีพนะครับทาง สาขาวิชาที่เป็น Applied Technology หรือที่เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่า ผู้ปกครองของพวกเราเนี่ยคงจะมีความมั่นใจในการที่จะใช้ศักยภาพของมหาวิทยาลัยในการมาบ่มเพาะองค์ความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้น ตลอดระยะเวลาที่เราจะต้องอยู่ณขณะนี้นะครับพวกเราทราบกันดีว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์ของประเทศมันเปลี่ยนสถานการณ์ของโลกมันเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ซึ่งเกิดจากโรคนะครับที่เข้ามา เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับซึ่งทุกคนทราบดีว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นสถานการณ์อันหนึ่งซึ่งเราไม่ได้คาดหวัง พอไม่คาดหวังปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่าการปรับชีวิตของพวกเราเองแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ในรั้วมหาวิทยาลัยหรืออยู่ในสังคมรอบนอกเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับนะครับซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นการปรับชีวิตปรับวิถีชีวิตนะครับเป็น new normal ของเรานะครับให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะครับการเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยก็เช่นเดียวกันก็ต้องมีการปรับอย่างน้อยเรื่องของการปรับชีวิตนะการใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับเช่นการจะต้องปกป้องตนเองตามกติกาที่ฝ่ายสาธารณสุขเขาเสนอให้พวกเรานะครับว่าจะต้องปกป้องตัวเองเรื่องอะไรบ้างเช่นใส่แมสล้างมือให้สะอาดคือสิ่งที่เราจะต้องถือเป็นการปฏิบัติอย่างชัดเจน ส่วนเรื่องการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยก็จะมีการปรับบ้างนะครับอาจจะเป็นการปรับซึ่งแตกต่างจากที่พวกเราเคยเรียนรู้ในโรงเรียนมัธยมหรือในระดับปวสในสมัยก่อนพอมาเป็น ช่วงสถานการณ์ณขณะนี้ที่มีโควิด -19 เข้ามาเกี่ยวข้องและผมมั่นใจว่าโควิด -19 เนี่ยคงจะอยู่กับเราอีกหลายปีอย่างน้อย 2-3 ปีเผลอๆเนี่ยจะอยู่กับเราจนกระทั่งพวกเราจบการศึกษาในแคร์แซดรุ่นที่ 16 เนี่ยอาจจะเป็นแคร์แซดรุ่นโควิด -19 ก็ได้ที่มีการปรับการเรียนการสอนกระบวนการเรียนการสอนที่เราจะปรับณขณะนี้นะครับพวกเราเคยได้ยินข่าวเรื่องการสอนออนไลน์ การสอนออนไลน์เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งบริบทที่เราจะต้องมาปรับนะครับให้กับพวกเรานะให้พวกที่เข้ามาใหม่พวกนี้ว่าจะต้องมีการเรียนการสอนซึ่งอาจจะไม่ใช่บริบทเดิมแต่เราจะไม่ทิ้ง การสอนที่มีคุณลักษณะบัณฑิตที่เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติเพราะฉะนั้นการสอนเพื่อให้พวกเราปฏิบัติเป็นเนี่ยเราก็ต้องไม่ทิ้งเรื่องของการปฏิบัติการแน่นอนแต่การปฏิบัติการนั้นเราอาจจะไม่ใช่วิธีแบบเดิมนะเช่นเราอาจจะแบ่งการปฏิบัติการสมัยก่อนเนี่ยเข้ามาทำ shop มาทำแลบนาทีละ30คนก็อาจจะมาทีละ10หรือ15คนนอกนั้นก็เวียนเข้ามาแสดงว่าห้องแลบห้องปฏิบัติการของเราจะต้องเปิดตลอดเวลา ในขณะเดียวกันการสอนภาคทฤษฎีณขณะนี้เราพยายามที่จะจัดรูปแบบของการสอนทฤษฎีนะที่ควบคู่การทำแลบเนี่ยให้สอดคล้องกันกับการสอนทฤษฎีอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นงานสอนออนไลน์ทั้งหมดแต่เราก็จะให้พวกเราเนี่ยใช้ Facility มหาลัยเพื่อใช้ในการเรียนการสอนในกระบวนการต่างๆเหล่านี้เช่นนะถ้าการเรียนการสอนในวิชาศึกษาทั่วไปอาจจะต้องสอนออนไลน์ทั้งหมด 100% พวกเราก็อาจจะเรียนรู้นะได้จากการเข้าไปดูระบบ IT ของมหาวิทยาลัยนะครับหรือ e-learning ของมหาวิทยาลัยแทนซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริบทที่อาจจะต้องมานั่งปรับกระบวนการในการเรียนรู้ของพวกเรา การสอนในสาขาวิชาชีพ ซึ่งอาจจะต้องสอนภาคทฤษฎีคู่กับปฏิบัติ ก็คงต้องสลับนะครับเพราะว่า1ห้องเรียนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะจุได้ 30 คน เราก็ต้องใช้เครื่องมือช่วยในการสอนนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องปรับบริบทนิดนึงนะแทนที่พวกเราอาจจะเคยมีเพื่อนห้อง30 คน อาจจะมีเพื่อนห้องละ10 คนนะต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าครูบาอาจารย์ก็พยายามสร้างกิจกรรมให้พวกเราได้มาเจอกันนะครับในรุ่นเดียวกันในสาขาเดียวกันเนี่ยคงได้มีโอกาสได้เจอกันการทำกิจกรรมก็เช่นเดียวกันกิจกรรมของ บรรดานักศึกษาทั้งหลายนะครับจะเป็นกิจกรรมรวมหรือกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะต้องทำตามกติกาของ มาตรการโควิด -19 แน่นอนนะโดยเฉพาะเรื่องของการประถมนิเทศเรื่องของกิจกรรมกีฬาทั้งหลายเนี่ยคงจะต้องมีการทำเรื่องของ distancing นะครับก็คือทิ้งระยะห่างหรือที่เราเรียก physical distancing ก็ได้นะครับเพราะว่าทางกายภาพเนี่ยมันต้องให้ได้1หรือ2เมตรที่อยู่ห่างกัน อันนี้เป็นต้นนะครับซึ่งกติกาต่างๆเหล่านี้เราคงจะต้องปรับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะมัน อะไรนะไม่สะดวกมันไม่ อะไรไม่เหมือนเดิมมันกิจกรรมบางอย่างทำไมมันจะได้ คุยกันชิดๆก็ไม่ได้นี่คือมันเป็นเรื่องของการปรับตัวเราเองนะครับให้เข้าสู่กับสถานการณ์อย่างนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนปรับหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเรานะหรือสังคมข้างนอกห้างร้านทั้งหลาย ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยก็จะถูกปรับหมดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องต่างเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการปรับวิถีชีวิตแบบใหม่การเรียนการสอนก็ปรับบ้างนะครับซึ่งเป็นเรื่อง ของการปรับตัว หลังจากที่พวกเราเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วนะครับตลอดระยะเวลาที่มาอยู่นี้เนี่ยนะอธิการบดีมีความมั่นใจว่าเราจะรับองค์ความรู้นะถึงแม้มันจะต้องเป็น new normal แต่ว่าเราคงรับความรู้ใหม่ทั้งหมดนะครับวิธีการใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งผมคิดว่าเราได้ประโยชน์แน่นอนนะครับและทางมหาวิทยาลัยเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ ได้เข้ามาเรียนนะครับในสถาบันแห่งนี้และคิดว่า สถาบันแห่งนี้เนี่ยสามารถสร้างพวกเราให้เป็น บุคลากรของชาติที่ดี และก็เป็นคนที่มีอนาคตของประเทศชาติต่อไปนะครับก็ขอให้พวกเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์กลางคือนครราชสีมา หรือที่ขอนแก่นนะครับที่วิทยาเขตขอนแก่นที่สุรินทร์นะครับวิทยาเขตสุรินทร์ที่สกลนครนะที่วิทยาเขตสกลนครหรือแม้แต่ที่น้องใหม่ก็คือวิทยาเขตร้อยเอ็ดหน้าทุ่งกุลาร้องไห้ก็ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานภายใต้แคแสดช่อที่ 16 ของมหาวิทยาลัยต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนครับ